ดาวนิดองค์นั้นน่ะไปอยู่ในราศี อันนี้ ต้องมีความรู้ลึกๆนิดนึง
ค่ะ
ราศีที่เป็นเรือนเกษตร
อา
นะคะเรือนอุด
ค่ะ
เรือนราชาโชคเรือนมหาจักรของดาว
อืม
สมมุติว่า
ค่ะ
นะคะเดี๋ยวเรามีชาร์ตให้ดู
เดี๋ยวขึ้นให้ดู
นะคะ มีชาร์ตให้ดูว่าสมมติคนลัคนามีน
อา
ดาวเสาร์เป็นนิดนำหน้าลักในภพกดุมภะเสาร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนแสนดีของชาวมีนคือเป็นเจ้าเรือนลาภะ พอมาอยู่กดุมภะปุ๊บเสียเลย
อืม
เป็นนิด
ค่ะ
ไม่ใช่
ค่ะ
มันในราศีเมษนักศึกษาโหราศาสตร์ต้องทราบ
อืม
มันเป็นเรือนเกษตรของดาวอังคารใช่ไหมคะราศีเมษเนาะ เป็นเรือนเกษตรของดาวอังคารนี่เราพูดเมษเยอะเลยเกษตรของดาวอังคารแล้วก็เป็นเรือนอุดของพระอาทิตย์
อืม
เป็นเรือนราชาโชคของพฤหัส
อืม
ถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือคุณงามความดีของดาวที่อยู่ราศีเมษแล้วได้ตำแหน่ง
อืม
ใช่ไหมคะทีนี้เราก็มาดูในดวงของน้องเขาเลย
อืม
ที่เจ้าชะตาที่มีดาวเสาร์นำหน้าลักเป็นนิดเนี่ยก่อนที่จะบอกว่าคนนี้ไม่มีบ้านอยู่เนี่ยหรือคนนี้ไม่ได้เงินได้ทองเลยนะไม่มีลาภผลเลยนะ ดูก่อน ถ้าดาวอังคารเจ้าของราศีเมษเนี่ยเขาได้ตำแหน่งอะไรก็ได้น้องแชร์ขา
อืม ค่ะ
ได้ตำแหน่งเกษตรก็ได้ได้ตำแหน่งอุดได้ตำแหน่งอะไรก็ได้ทางโหราศาสตร์ตำแหน่งที่ดีนะคะที่ครูพูดเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ
ได้ตำแหน่งเกษตรก็ได้ได้อุดก็ได้ได้ราชาโชคก็ได้
อืม
ได้ตำแหน่งมหาจักรอะไรก็ได้ขอให้ได้ตำแหน่งเถอะถ้าอังคารได้ตำแหน่งเพียงตำแหน่งเดียว
อืม
เสาองค์นี้ฟื้นเลยเพราะฉะนั้นกลายเป็นบุคคลผู้นี้มีหลักฐานฐานะที่ดี
อื ม ค่ะ ค่ะ
นะคะเขาบอกดาวเสาร์เนี่ยถ้าเผื่อมันเป็นนิดหรือมันเสียเนี่ยจะไม่มีบ้านอยู่นะ
อืม ค่ะ
เสาเป็นประเสาเป็นนิดเนี่ยไม่มีบ้านอยู่ไม่มีที่อยู่ที่กินนะ
อืม อืม
มันไม่ใช่
ค่ะ
มันจะเสียเลย
อืม
นะคะมันจะผิดไปเลยแหละแต่ว่าบอกว่าท่านผู้นี้นี่ดวงคนจริงๆที่ครูยกมาให้ดูเนี่ย
อืม ค่ะ
โอ้คนคนนี้มีบ้านเยอะแยะมากมายมีกิจการดีแล้วก็เป็นคนที่แบบมีลาภผลเข้ามาหาเขาเนืองนองตลอด
อืม ค่ะ